สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสือเสือเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบสั้นๆนะครับ ของการใช้งานจริงเนี่ยของเจ้าตัว Amazfit ทั้งสองตัวนะครับ เป็น bip ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น bip S นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆเนี่ยผมจะเปลี่ยนสายเนี่ยให้เจ้า Amazfit Bip นะครับเป็น สีเทานะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัว Amazfit bip S เนี่ยก็จะเป็นสายสีดำนะครับ เวลาคนที่ดูเนี่ยจะได้ดูกันง่ายๆ เพราะว่าผมก็ใส่เจ้า Watch Face เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าแค่สลับกันเท่านั้นเอง การใช้งานมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ย คือผมเป็นแฟนตัวยงอยู่แล้วของเจ้าตัว Amazfit Bip นะครับ แล้วก็ทั้ง bip S ด้วย แต่ว่าสำหรับคนที่จะเลือกซื้อเนี่ยนะครับ ก็จะได้เลือกใช้ถูกว่า จะซื้อตัวไหนไปใช้กันนะครับ เอาหลักๆเลยแล้วกันนะครับ จากการใช้งานจริงของผมเนี่ยเริ่มต้นเลยก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ เรามาดูที่ตัวแบตเตอรี่กันก่อน แบตเตอรี่เนี่ยที่ผมใช้มานะครับ เพิ่งชาร์จไปเมื่อเอาเป็นว่าเพิ่งชาร์จไปเมื่อ สอง วันก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยตัวของ Amazfit bip S เนี่ยนะครับผมชาร์จไปเมื่อ สอง วันก่อนนะครับ ก็ใช้งานตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ดูที่เจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามาดูที่เจ้า bip S เนี่ย ตรงนี้นี่ผมก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจเหมือนกันนะครับ คือชาร์จ คือผมใช้งานร่วมกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดูเนี่ย ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชาร์จไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ สอง วันเนี่ย ก็คือวันหนึ่งเนี่ยหายไปก็ค่อนข้างที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง อันนี้นี่คือผมยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับสำหรับวันสองวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นจุดสังเกตว่าถ้าเกิดผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเจ้า bip เนี่ยผมใช้มา นานแล้วหรือเปล่านะครับ เลยแบตเนี่ยมันเริ่มที่จะ เหมือนคลายประจุออกบ้างนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยยังไงก็ อึด อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าๆแน่นอนนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเจ้า bip S เนี่ยโหอยู่ยาวเฟื้อยเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือพวกการ track พวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ของผมเองเนี่ยก็จะเป็น เอาหลักๆเลยดีกว่านะครับ ที่ผมสังเกตได้แล้วก็รู้สึกว่า bip S เนี่ยทำได้ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเรื่องการ track การนอนนะครับ คือถ้าเกิดว่าไปที่ การนอนดีกว่า นี่อาจจะ เข้าลำบากนิดนึงเพราะว่าผมเข้าแบบสดๆเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามองเห็นนะครับ คือ ตัวนี้เนี่ยเป็น bip นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น bip S ถ้าเกิดว่าดูจากเจ้าตัว การตื่นของผมเนี่ยอันนี้คือผมตื่นขึ้นมาจริงๆนะครับในช่วงประมาณตีประมาณเกือบตีห้านะครับตรงนี้เนี่ยคือผมชอบมากเพราะว่า bip เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆนะครับแต่ว่าผิดกัน กับ bip S นะครับลองดูดีๆคือตอนนี้เนี่ย ช่วงตื่นของผมไม่มีนะครับแล้วก็ผมใส่นาฬิกาเหมือนกันด้วยนะครับฉะนั้นคือวิธีการ track เวลานอนเนี่ยมันจะต้องใกล้เคียงกันเนี่ยเห็นไหมใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่า ผมนอนอีกคืนนึงเหมือนกัน นะครับมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออมันมันต่างกันจริงๆนะครับดูช่วงเวลาตื่นของผมเนี่ยแล้วผมก็ตื่นขึ้นมาจริงๆนะครับในช่วงประมาณตีสาม ตื่นขึ้นมานะครับในช่วงยี่สิบสองนาทีตื่นมามาประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ มาดูตรง bip S bip S นี่เห็นไหมคือผมเหมือนผมหลับยาวมากอะ แล้วดูคะแนนการนอนนี่คือแบบดีมากๆนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับฉะนั้นคือในเรื่องการนอนเนี่ยผมยกให้ bip แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยชนะเลย มาต่อกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่การนอนเนี่ยผมให้ bip ธรรมดาชนะไปนะครับเพราะว่ามันสามารถเรียนรู้ว่าผมเนี่ย ตื่นขึ้นมา ทำกิจกรรมอะไรนิดหน่อยเข้าห้องนงเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันมันตาม track เราได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการ track กิจกรรม แค่นี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับ คือเจ้าตัว แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าตัวไหนเนี่ยแม่นยำกว่ากันเนี่ยคือผมจะตอบไม่ได้เพราะว่าผมใช้สองตัวนี้ในการ track กิจกรรมนะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องมี อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะมาช่วย คือถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ว่า bip เนี่ยมันเหมือนกับจะ ทำให้เรา step เนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับนี่คือผมจะให้ดูอีกวันหนึ่งเห็นไหมคือมันจะเยอะกว่าประมาณแบบ สองถึงสามร้อยเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้ดูอีกวันหนึ่ง เห็นไหม สังเกตสังเกตมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็เลยกลายเป็น ค่าเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยเอาสองอันเนี้ยมาบวกกันนะครับแล้วก็หารสองอะไรเงี้ยมันก็จะได้ค่าเฉลี่ยของมันแต่ว่าถ้าถามว่าอันไหนตรงกว่ากันเนี่ยผมคิดว่าก็พอๆกันดีกว่า ไม่อยากจะฟันฟันธงในเรื่องของ step นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเราเองเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆว่าเราเดินไปจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับมันไม่เหมือนกับการนอนที่แบบอ่ะตื่นขึ้นมาเนี่ยเรารู้ว่าอะไรเราตื่นขึ้นมาช่วงเวลานี้แล้วนอนไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ดูนิดนึงที่ bip S เนี่ยทำได้แหลมกว่านะครับเจ้าตัว bip เนี่ยก็คือการออกการว่ายน้ำ ตัวนี้เนี่ยผมได้ลอง ใส่ลงไปว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แม่นยำมากนะครับเพราะว่าสระขนาดเท่านี้เนี่ยพอว่ายไปเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ รอบเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับซึ่ง ตัวที่ตัวที่ track การว่ายน้ำแล้วผมรู้สึกว่าประทับใจเนี่ยก็จะเป็น Honor Band ไฟว์ นะครับ ตัวนั้นเนี่ยโอ้โห คือเขาให้เราตั้งเลยนะครับ แล้วก็ว่าไอ้สระเนี่ยขนาดสระเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราข้ามมาต่อในเรื่องของลักษณะหน้าตาของนาฬิกานิดนึงนิดนึงนิดเดียวพอนะครับ คือ ถ้าดูดีๆเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ย ขนาดของมันเนี่ย bip S เนี่ยค่อนข้างที่จะหนากว่านะครับ พอสมควรเวลาที่ใส่เนี่ยผมจะรู้สึกเลยนะครับว่าทางเพราะว่า bip S เนี่ยมัน เหมือนเทอะทะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเทียบไม่ได้กับพวก สมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นนะครับ เพราะว่าสอง สองรุ่นนี้นี่ถือว่าบางมากแล้ว แต่ว่าถ้าถามว่ารุ่นไหนบางกว่ากันเนี่ย bip บางกว่านะครับ เห็นเห็นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมัน ตัวนี้พอผมใช้มานานๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเจ้าตัว bip S เนี่ยจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็คือในเรื่องของขนแมวนะครับ จอขนแมว ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า นี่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 เห็นไหม คือผมใช้มาเป็นปีแล้วแหละ แต่คือ รอยเนี่ย เพราะว่าใส่ติดตัวตลอดนี่ครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าจะไปกระทงกระแทกนู่นนี่ขูดขีดนิดหน่อยอะไรเงี้ยเวลาออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเลยทำให้เป็นห่วงนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใช้เจ้าตัว bip S ไปนานๆนี่มันจะเป็นหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้นี่มันยังไม่เป็น นะครับ แต่ระยะ อาจจะต้องใช้ไปสักอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมามีการรีวิวอัปเดตกันอีกสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า ชอบนะ แต่อยากให้ปรับปรุงนิดนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของที่ชาร์จนะครับ อันนี้ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะครับของ bip S นะครับ สังเกต ตรงกลางตรงจุกตรงเนี้ย มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่า เห็นไหมเนี่ย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย อันนี้คือ bip ธรรมดา นะครับ มันจะดีกว่านี้มากๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจ้าสองสองอันนี้เนี่ย เขาทำเป็นขนาดไซส์เดียวกันเนี่ยนะครับ พอถ้าเกิดว่ามันเป็นไซส์เดียวกันเนี่ย เวลาที่เรา ชาร์จ หรือว่าผมลืมที่ชาร์จอะไรเงี้ย คือจริงๆมันไม่ต้องชาร์จบ่อยหรอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าชาร์จเนี่ย มันจะได้สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ร่วมกันได้ง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหม คือหน้าตามันดันแบบ คือมันดันมีขั้วเหมือนกันเด้เลยอ่ะ แต่คือมันดันใช้ไม่ได้อ่ะ มันตลกมากอ่ะ ตรงเนี้ย แล้วก็ส่วนพวกระยะระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยนะครับ คือมันก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับ ก็ถือว่าเร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับ แป๊บเดียว พอเวลา ชาร์จเต็มเนี่ยมันก็จะมีเหมือนสั่นนะครับ เตือนเรานิดนึงว่าเฮ้ย เราเสร็จแล้วนะ ชาร์จเสร็จแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนในเรื่องของกล่องเนี่ย อุปกรณ์ในกล่องนี่ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สายเนี่ยสองอันนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้สลับกันได้ นะครับ ง่ายๆ เวลาที่สมมติอ้าวสมมติสายนี้ขาด เราก็สามารถเอาสายเจ้าตัว bip S นะครับ สลับไปสลับมาได้นะครับ หรือว่าจะสลับสงสลับสีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นเหมือนรีวิวการใช้งานจริงดีกว่านะครับเพราะเห็นว่าทุกคนเนี่ย โอ้โห inbox มาเรียกร้องมาเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิว การใช้งานจริงเปรียบเทียบเบื้องต้นดีกว่านะครับเผื่อจะทุกคนเนี่ยที่กำลังจะรอสอยกันอยู่เนี่ยจะได้รู้ว่าควรจะสอยตัวตัวเดิมดีหรือเปล่า หรือว่าจะสอยตัว bip S ดีไหม แต่ผมอาจจะมาทำรีวิวภาค สอง เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย ถ้าอยากจะรู้ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองคอมมงคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย sansern sansern นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วย แล้วก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในการซื้อขายในการซื้อของทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ Peace และ subscribe.